บางคำแม้จะพูดเบาๆ แต่บาปสะสมหนักกว่าการฆ่าสัตว์เสียอีก เพราะมันฆ่าใจคนได้ทั้งเป็น เช้าวันพระในหมู่บ้านหนองผึ้ง เสียงระฆังวัดดังเป็นจังหวะช้าๆ ผู้คนในหมู่บ้านต่างเดินแถวกันไปวัดใส่บาตร หิ้วปิ่นโต ถือผ้าขาวขึ้นศาลา ในแถวหน้า นางละม่อมเดินนำอย่างมั่นใจ ผ้าไหมพับเรียบ บาตรในมือวาววับสะท้อนแดด วันนี้อากาศดีแท้เนาะสมใจ เธอหันไปพูดกับเพื่อนรักเสียงใส สมใจพยักหน้า หิ้วถุงกล้วยบวชชีพร้อมรอยยิ้ม ดีจ้ะ บรรยากาศเป็นใจทำบุญ แต่แล้วทั้งคู่ก็เหลือบตาไปยังหญิงคนหนึ่งที่เดินตามหลังมาเงียบๆ แม่ออน หญิงม่ายลูกหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่ถึงปี ผิวคล้ำหน้าตาธรรมดา ไม่พูดมาก และมักมากับลูกชายวัย 7 ขวบ คนอะไร เดินเข้าวัด แต่ไม่เคยยกมือไหว้ใครก่อน ละม่อมพึมพำเบาๆ ใช่ แถมแต่งตัวมิดชิดก็จริง แต่สายตามันไม่ค่อยไว้ใจยังไงไม่รู้ สมใจเสริม ฉันว่าน่าจะมีอดีตนะ แม่ม่ายลูกติด อยู่คนเดียวแบบเนี้ยใครจะรู้ ละม่อมจบประโยคด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเมตตาแต่แฝงพิษ ศาลาวัด เสียงธรรมที่กลายเป็นเสียงรอง พระครูบุญมากขึ้นธรรมาสน์เทศน์เรื่อง พูดจากวาจาและอานิสงส์ของเมตตา เสียงธรรมะพร่ำเตือนเบาๆ วาจาอันไม่ดีแม้ไม่ได้ฆ่าสัตว์ ไม่ได้ลักขโมย แต่กลับเบียดเบียนใจเพื่อนมนุษย์ เหมือนน้ำหยดลงหินทีละหยด สุดท้ายหินยังกร่อน แต่ที่ศาลาอีกมุม ละม่อม สมใจ และแก้ว นั่งล้อมกันเหมือนแป้งโรตี เสียงธรรมกลายเป็นเสียงพื้นหลัง ขณะที่บทสนทนาในกลุ่มดังขึ้น เอ็งเห็นไหม เมื่อกี้แม่อ่อนนั่งใกล้หลวงตาเชียวนะ หันแน่ เขาว่าผู้หญิงเงียบๆ น่ะน่ากลัวนักละ หรือว่าจะแอบมองหลวงพ่อวัดนี้เป็นผัววะ แล้วทั้งหมดก็หัวเราะกันเบาๆ อย่างออกรส แม่อ่อนนั่งเงียบอยู่ข้างลูกชาย เธอไม่ได้หันไปมอง ไม่ได้แสดงสีหน้า แต่มือที่จับตักลูกชายกำแน่นจนหลังมือขึ้นเส้น กลับจากวัด บุญที่ติดมือ บาปที่ติดปาก หลังจากถวายอาหารเสร็จ ละม่อมก็เดินจากวัดพร้อมกลุ่มสาวใหญ่ ไม่ลืมที่จะหยุดหน้ารั้วบ้านแม่ออน ก่อนจะแกล้งทักลูกชายของเธอเสียงดัง ไปวัดด้วยเหรอลูก แม่ไม่เหนื่อยเหรอ ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวด้วย ทำบุญด้วย สู้ๆ นะจ๊ะ เสียงนั้นหวานแต่ไม่ใส แม่อ่อนยิ้มให้ตามมารยาท ก่อนจะพาลูกชายเข้าบ้านเงียบๆ โดยไม่หันกลับไปมอง คืนนั้นแม่อ่อนนั่งปอกมะละกอหลังบ้าน ลูกชายเธอนั่งตักเอ่ยถามเบาๆ แม่ครับ แม่ละอายใจไหมเวลาเขาพูดกันแบบนั้น แม่อ่อนหยุดชั่วครู่ก่อนพูดเสียงอ่อน แม่ไม่อายหรอกลูก แต่อยากให้ลูกโตไปแล้วไม่พูดกับใครแบบเขา เธอก้มหน้าลงแนบแก้มลูกชาย แม้ไม่มีใครเห็น แต่แววตาเธอสะท้อนคำว่าอดทน อย่างไม่ต้องเอ่ย เสียงธรรมะดังกี่รอบ ก็ไม่อาจแทรกเข้าใจใครที่ตั้งใจฟังแค่เสียงตัวเอง เช้าวันพระถัดมา วัดหนองผึ้งยังคึกคักเหมือนเคย ละม่อมยืนอยู่หน้าศาลาพร้อมกลุ่มสตรีประจำ มือหิ้วถุงปิ่นโต อีกมือถือพวงมาลัยปักดอกดาวเรือง ปากไม่ว่าง มือก็ยังไม่วางความคิด วันนี้แม่อ่อนใส่ชุดซ้ำอีกแล้วเหรอพี่แก้ว แม่แกยังกะไม่มีกระจก หรือจะตั้งใจใส่มาเรียกร้องความสงสารก็ไม่รู้ สมใจหัวเราะคิก ละม่อมยกมือพนมก่อนจะเดินขึ้นศาลาไปอย่างสง่างาม ภายในศาลาบทเทศน์ที่คุ้นเคย พระครูบุญมากนั่งสงบอยู่บนทันมาสน์ เสียงธรรมะเริ่มดังขึ้น ธรรมะที่เราพูดออกไป ไม่ใช่เพื่อให้จำไว้โอ้อวด แต่เพื่อให้กลับไปละอายใจกับสิ่งที่ไม่ควรทำ และสำรวมวาจา หากไม่รู้ว่าคำไหนจะทำให้ผู้อื่นเจ็บ แม่อ่อนนั่งก้มหน้าเงียบ ลูกชายเธอนั่งข้างๆอย่างเชื่อฟัง เธอไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองใคร แต่กลับได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู พูดคำว่าละอายใจ ก็นึกถึงใครบางคนที่ควรได้ยินเนาะ สมใจกระซิบกับแก้ว ละม่อมได้ยินแต่ไม่ห้าม พระครูบุญมากยังเทศน์ต่ออย่างใจเย็น แต่แววตาเขาเริ่มหนักแน่นกว่าเดิม หลังจบธรรมะ พระครูบุญมากเรียกละม่อมสมใจและแก้ว เข้าไปในกุฏิ ญาติโยมทั้งสาม อาตมาอยากถามว่า ที่มาเข้าวัดนี่ มาเพราะอยากทำบุญ หรือเพราะอยากดูคนอื่นผิด ทั้งสามชะงัก ละม่อมยังพยายามยิ้ม หลวงพ่อพูดแบบนี้ ข้าก็เสียใจสิเจ้าคะ พระครูมองตรง ถ้าแค่พูดเสียใจแต่ยังพูดให้คนอื่นเสียหน้า นั่นไม่ใช่บุญ แต่เป็นบาปที่ชอบใส่ชุดขาวปลอมตัวมา สมใจเงียบ แก้วหน้าแดง ละม่อมหยุดยิ้ม ลูกที่ติดแม่เขา เคยเดินมาตักบาตรทุกวันเงียบๆ ไม่เคยขอข้าว แต่ขอให้แม่เขาไม่โดนซุบซิบต่อหน้าใคร คำพูดของพระไม่ดุดัน แต่มันกระแทกใจอย่างไม่อ้อมค้อม วันพระถัดมา กลุ่มสตรีในชุดขาวยังมาที่วัดเหมือนเคย แต่เสียงกระซิบหายไป แม่อ่อนนั่งห่างออกไปเงียบๆเช่นเดิม แต่คราวนี้เธอได้รับข้าวกล่องที่ละม่อมวางไว้หน้าเธอโดยไม่พูดอะไร ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำชม มีแค่ความเงียบที่เหมือนยอมรับว่าคนพูดมากอาจผิดมากกว่าคนไม่พูดอะไรเลย เมื่อคำว่ากรรมย้อนมาถึงคนปากไว บางคำพูดที่เราหัวเราะเยาะคนอื่น อาจกลายเป็นบทเรียนให้เราร้องไห้ในวันหนึ่ง กลางฤดูฝน หมู่บ้านหนองผึ้งเปียกปอนไปด้วยสายฝนที่ตกไม่ขาดเม็ด เสียงลำโพงประกาศจากวัดดังแทรกมากับเสียงสายลม ขอเชิญญาติโยมร่วมทอดผ้าป่าวัดหนองผึ้งวันเสาร์นี้ โดยมีคุณละม่อมและคณะเป็นเจ้าภาพใหญ่ ละม่อมยืนฟังประกาศจากหน้าบ้าน ในมือเธอถือผ้าซิ่นที่รีดไว้เรียบร้อย แผนจะจัดงานผ้าป่าใหญ่เพื่อตอกย้ำชื่อเสียงว่าข้าเป็นผู้นำสายบุญแท้ๆ เสียงที่กลับมาทิ่มแทง เห็นว่างานผ้าป่าของแม่ละม่อมจะใหญ่โตนักเนาะจ้ะ แต่ข่าวลือก็ยังไม่จางว่าขาเมาประจำวัดน่ะ กรรมมันไวจริงๆนะ วันก่อนก็เห็นลื่นหน้าศาลาวัด ต้องให้แม่อ่อนช่วยประคอง เสียงแม่ค้าคุยกันเงียบๆขณะหั่นหมู ละม่อมยืนห่างออกมา เห็นทุกคนหันไปมองเธอแล้วหลบตา แม้ไม่มีคำพูดแรงใส่ตรงๆ แต่สายตาเหล่านั้นก็เจ็บพอๆกับคำพูดเมื่อวานที่เธอเคยใช้ทำร้ายผู้อื่น งานผ้าป่า เมื่อผู้คนไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมได้ วันงานผ้าป่าละม่อมเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเรียงราย แต่ผู้คนที่มากลับเดินมาวางของแล้วก็แยกย้าย ไม่มีใครยืนฟังเธอพูดเหมือนเคย ไม่มีคำชมไม่มีรอยยิ้ม สมใจกระซิบ พี่ละม่อม หรือว่าเขาจะยังเคืองเรื่องแม่อ่อน ละม่อมนิ่งไม่ตอบ แต่ในใจเริ่มวูบวาบ วันหนึ่งคนที่เคยหัวเราะใส่ผู้อื่น กลับต้องยืนท่ามกลางความเงียบจากคนทั้งหมู่บ้าน ในขณะที่ละม่อมยืนหน้าศาลาอย่างประหม่า แม่อ่อนเดินเข้ามาพร้อมลูกชาย เธอพนมมือก้มศีรษะนอบน้อม เดินตรงไปวางพานผ้าอย่างเงียบๆ แล้วหันกลับ ละม่อมสบตาเธอ แต่แม่อ่อนเพียงยิ้มบางๆ และพยักหน้าเบาๆให้ ก่อนจะจูงมือลูกชายออกไป ไม่พูด ไม่ซ้ำเติม ไม่แสดงความสะใจ และนั่นเองคือคำสอนที่เจ็บที่สุด เพราะคนที่ไม่เอาคืน คือคนที่ยิ่งใหญ่กว่าเราหลายเท่า บุญแท้ไม่ต้องประกาศ บางคนทำบุญแล้วต้องบอกทุกคน แต่อีกคนทำเงียบๆจนไม่มีใครรู้ ทว่าความสุขในใจกลับดังกว่าเสียงประกาศใดๆ เช้าวันจันทร์หมอกบางลอยอยู่เหนือท้องนา เสียงไก่ขัน ผสมกับเสียงช้อนกระทบหม้อแกงในบ้านแม่อ่อน กลิ่นต้มจืดลอยอบอวลทั่วครัวเล็กๆ แม่อ่อนยกถุงอาหาร3ถุง วางลงหน้าบ้าน พร้อมเขียนกระดาษแปะไว้ว่าสำหรับยายม่วง พี่อ่อนฝากไว้หน้าบ้านนะจ๊ะ สำหรับลุงกลิ่น แกงจืดแบบไม่ใส่ผงชูรส สำหรับดวงตา ข้าวกล่องร้อนๆและผักต้ม ไม่มีชื่อเธอไม่มีภาพ ไม่มีเฟซบุ๊ก มีเพียงความตั้งใจเงียบๆที่ไม่ต้องการคำขอบคุณ ในวัดคนเงียบที่ชาวบ้านเริ่มมองใหม่ วันพระเวียนมาอีกครั้ง แม่อ่อนหอบถุงของใช้ในวัดไปวางเงียบๆข้างศาลา ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือคนซื้อไม้กวาดใหม่ หรือคนที่ซักจีวรให้พระครูในวันฝนตก ไม่มีใครพูดถึงเธอ แต่ทุกคนเริ่มคิดถึงเธอ เวลาสิ่งเล็กๆถูกจัดไว้เรียบร้อยโดยไม่รู้ว่าใครทำ ละม่อมนั่งนิ่งบนเสื่อหน้าแถว มองเห็นทุกอย่าง แต่ไม่มีเสียงจากปากเหมือนเคย สมใจเองก็เหมือนเริ่มหลบสายตา บทสนทนาเบาๆที่เคยเป็นกิจวัตรเงียบหายอย่างผิดสังเกต ในตลาดใครที่ชาวบ้านเอ่ยชื่อ แม่อ่อนนี่ใจดีเนาะ เอาเงินไปช่วยหลานยายม่วงด้วย ใช่จ้ะ วันก่อนก็เห็นแอบช่วยล้างวัดทั้งที่ฝนตก ดีแต่เงียบไม่ประกาศไม่โอ้อวด ละม่อมเดินผ่านแผงขายของ ได้ยินทุกคำชัดเจน แต่เลือกก้มหน้า หัวใจเหมือนมีอะไรบางอย่างค่อยๆแง้มฝาเปิดความคิดขึ้น เมื่อคนทำผิดเริ่มเห็นตัวเอง คืนนั้นละม่อมนั่งคนเดียวในห้องพระ รูปหลวงพ่อที่บ้านหันมามองราวกับมีชีวิต เธอพึมพำเบาๆ ข้าใส่บาตรมาเป็น10 ปี แต่กลับรู้สึกโล่งน้อยกว่าแม่อ่อนแค่ครั้งเดียว เธอเงยหน้ามองพระพุทธรูป น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เพราะวันนี้เธอเริ่มเข้าใจว่าบุญแท้ไม่ต้องประกาศ แต่ต้องทำด้วยใจที่ไม่อวด ไม่ยกตน ไม่กดผู้อื่น บางคำขอโทษไม่ต้องพูด เพราะการยอมรับผิดด้วยการเปลี่ยนไปในทางที่ดี คือคำขอโทษที่จริงใจที่สุดในโลก สายวันพระต้นเดือน หมอกขาวคลุมรอบวัดหนองผึ้ง ราวกับผ้าขาวคลุมจิตใจใครบางคน นางละม่อมถือถุงผ้าสีเรียบ มีของถวายไม่มากนัก วันนี้เธอเดินขึ้นวัดเงียบๆ โดยไม่พาใคร ไม่เอ่ยชื่อ ไม่มีเสียงประกาศ ไม่มีสายตาเชิด ศาลาวัด การพบกันที่ไม่ต้องมีคำพูด แม่อ่อนมาถึงวัดพร้อมลูกชาย เธอวางปิ่นโตลงข้างๆเสื่อ ละม่อมนั่งอยู่ก่อนแล้ว สายตาเธอเหลือบไปเห็นแม่อ่อนแล้วรีบหลบ แต่แม่อ่อนกลับยิ้มให้ เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีคำถาม ไม่มีความแค้น ระหว่างบทสวด ละม่อมนั่งนิ่งไม่ขยับ น้ำตารื้นขึ้นมาช้าๆ เธอรู้ตัวดีว่าคนที่เธอเคยว่าร้าย ไม่เคยเอาคืน ไม่เคยฟ้อง ไม่เคยตอบโต้อย่างที่คนอื่นอาจทำ และในความเงียบนั้น ความรู้สึกผิดก็ส่งเสียงดังกว่าคำว่าขอโทษ ที่เธอไม่กล้าเอ่ย หลังจากถวายภัตตาหาร คำขอบคุณจากปากคนที่เคยถูกกด แม่อ่อนยกมือไหว้พระครู แล้วกำลังจะกลับ ละม่อมลุกขึ้นมายืนขวางไว้ มือของเธอชื้น เธอไม่พูดอะไร เพียงแต่ยื่นตะกร้าผักที่เธอปลูกเองให้แม่อ่อน แม่อ่อนรับไว้ด้วยมือที่มั่นคงก่อนพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับน้ำใจ ละม่อมสะอึกคำว่าขอบคุณนั่นคือการให้อภัย ไกลๆที่ไม่ต้องพูดว่ายกโทษให้ เพราะมันอยู่ในน้ำเสียงและแววตาเรียบร้อยแล้ว วันพระเวียนมาอีกครั้ง กลุ่มสาวใหญ่ยังมา แต่ไม่มีเสียงหัวเราะเหยียด ไม่มีคำกระซิบเจ็บแสบอีกแล้ว ละม่อมนั่งอยู่ข้างแม่อ่อน คนหนึ่งเคยพูดร้าย อีกคนไม่เคยโต้ตอบ และบุญครั้งนั้นแม้ไม่มีใครเห็น แต่นั่นคือบุญจริง ที่ไม่ต้องประกาศ เพราะมันเปลี่ยนหัวใจคนได้หนึ่งคนก็เพียงพอ